สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าเด้อ สบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้า มื้อนี้ พอดีเกี่ยวหญ้ามาให้งัวตาไฮ่เนาะ ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่ล่ะจ้า เกี่ยวหญ้าอยู่ไฮ่มาให้มันกินเนาะ บรรยากาศแดดก็ออกหลายคือกันนะ แดดจ้าคักพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกก็ฮ้อนคัก ปลูกมันก็สิมื้อนี้ก็แล้วดอกจ้ามื้อนี้ กินแต่แซ่บให้ อีซันนี่ แซ่บบ่ซันนี่ หืม ซันนี่แซ่บบ่ เอ้ย ซันนี่คือกินแต่แซ่บเถอะวะ มื้ออื่นก็สิได้โทรเอิ้นหมอมา เพราะว่าอีขาวนี่ขึ้น สงสัยสิได้เอิ้นหมอมาผสมพันธุ์ละจ้านี่ อีนั่นมีลูกแล้ว ได้ 2 เดือนแล้วจ้านี่ สองตัวนี้ก็ผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้ว มีแต่สะรอว่าติดบ่ติดเนาะ กินหญ้า หญ้าแก่หญ้าอ่อนผสมผสานกันเนาะ หญ้าค่อมมันก็กิน หญ้าคามันก็กิน ช่วงนี้หญ้าก็หาง่ายอยู่ดอกจ้า พอได้หาอยู่ ช่วงแล้งนั่นอึดอยู่ อาศัยหญ้าอยู่หลังบ้านเจ้าของที่ปลูกไว้นี่แหละ พอได้ให้มันกินเนาะ ขาเขาดีดี อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แล้วจ้าเด้อ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและกดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจ ที่สิเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละจ้า สวัสดีจ้า